สนิม มักจะเกาะที่เหล็ก แล้วก็จะกัดกินเหล็กจนกร่อน จนเหล็กหมดไปฉันใด ความทุกข์ความเศร้า หรือสิ่งที่เกิดขึ้น อันเป็นอารมณ์และความรู้สึก ที่เศร้า ที่เหนื่อย ก็จะเกาะที่จิต แล้วก็กัดกร่อนจิต จนมีแสงลิบหลีน้อยลง ฉะนั้น อะไรอะไรจะสุขจะทุกข์ มันก็ไปสัมผัสที่จิต จะดีจะ อารมณ์ดีอารมณ์ ร้าย มันก็ไปอยู่ที่จิต ทั้งหมด ทำยังไง จิตถึงจะมีความสุขได้ เป็นสิ่งที่ ต้องพิจารณาร่วมกัน ผู้พูดก็ไม่ใช่ว่าเป็นผู้ที่ทำใจได้แล้ว แต่เป็นเพียงผู้อยากจะทำเวลาให้เป็นประโยชน์ หาข้อคิดดีๆมาคุย หาข้อคิดดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ไม่ใช่ ผู้รู้ ไม่ใช่ผู้พ้น และก็ไม่ใช่ผู้ประสบความสำเร็จ แต่ก็เป็นผู้ที่ไม่ต้องการที่จะยืนอยู่เฉยๆ แค่นั้นจึงนำมาเล่า กายอยากอยู่ใจอยากไปคำนี้ก็เป็นคำที่แปลก คือบางทีกายอยากพักผ่อน กายอยากหลับนอนกายอยาก รีแลกซ์ แต่จิตของมนุษย์มันก็มีความทะเยอทะยานไปเรื่อยๆกายอยากจะหลับกายอยากจะพัก แต่จิตมันก็มีความอยากไปเรื่อยๆตอนนี้ดึกแล้วกายอยากจะพักแล้วแต่จิตมันยังไม่พักมันก็ดูเรื่อยๆกายอยากพักแล้วกายเหนื่อยแล้วกายเมาแล้วแต่จิตมันก็อยากดื่มเรื่อยๆนี่ที่เขาเรียกว่า กายอยากพักแต่ใจอยากไป ทีนี้ถ้าเกิดว่าคนเรารู้จักการสร้างสัมพันธไมตรีระหว่างกายกับใจให้มันเข้ากันให้มันมีรูปแบบที่ balance กันมันก็จะเป็นรูปแบบธรรมชาติก็คือพักผ่อนตามเวลา ไปตามเวลา คิดตามเวลาดูตามเวลา คือดูกายด้วย คือเหมือนกับเราเป็นอีกสิ่งหนึ่ง แล้วก็มองไปที่กายกับใจสองสิ่ง กายกับจิตเนี่ย มันเป็นสองสิ่งแต่เหมือนกับเรา มองกายและใจอีกทีนึง กายอยากพักเราก็ให้กายพัก จิตไม่อยากพักเราก็ต้องมีสิ่งหนึ่งบอกว่าจิตควรพัก ควรให้กายพัก ถ้าจะไปก็ไปเฉพาะจิตให้กายพักผ่อนมันก็ไม่ผิดอะไร แต่ถ้าทั้งกาย ทั้งใจก็ไปด้วย มันก็เลยเกิดการ ผิดพลาดเป็นต้น เช่น เที่ยวกลางคืน ดื่มสุรามากไป สูบบุหรี่ หรือทำลาย ร่างกายของตัวเองมากไปนี่คือสิ่งที่ ไม่ใช่สิ่งผิดแต่เป็นสิ่งที่มันบั่นทอนมันไม่มีอะไรผิดนะแต่มันบั่นทอน แล้วพอมันไปเจ็บไปป่วยทีหลัง ถึงจะได้รู้ว่าอ๋อไม่น่าทำสิ่งนั้นไม่น่าทำสิ่งนี้ สิ่งที่คนเรานั้น ควรจะทำให้ดีที่สุดตอนนี้ คือหนึ่ง กายก็ต้อง โปร่งใส กายก็ต้องสะอาด กายก็ต้องบริสุทธิ์ กายก็ต้องปราศจากสารพิษในแต่ละวัน จิต ก็ต้องสะอาด จิตก็ต้องปราศจากความเศร้าความระทมความทุกข์ คนมีทุกข์กันทั้งนั้น คนมีหนี้สินกันทั้งนั้น คนมีสิ่งที่อยู่ในใจทั้งนั้นแต่พูดไม่ได้ พูดไม่ได้ เพราะ กลัวอาย อายคนอื่นกลัวว่าคนอื่นจะหาว่าตัวเอง โง่ ไม่สำเร็จจน ผู้พูดอยู่นี้บอกตรงเลย คือไม่ได้สำเร็จอะไร แต่ มาคิดว่า ถ้าเกิดจะเอาจิต ไปจมปลัก อยู่กับความทุกข์ความเศร้าพวกนั้น มันจะมีประโยชน์อะไร ในเมื่อมนุษย์บอกว่า สุขทุกข์อยู่ที่ใจ สุขทุกข์อยู่ที่จิต จนรวยไม่สำคัญ ทำใจให้สุขให้ชื่นบานไว้ก่อน อยู่ในอากาศที่ดีอยู่ในบรรยากาศที่ดี นอนหลับ กินข้าวปกติ ไม่กินมากเกินไปไม่นอนมากเกินไป โดยเฉพาะการคิดเศร้าคิดตรมคิด ให้ทุกข์เป็นสิ่งที่ต้องตัดเลยทีเดียว ที่มาพูดให้ฟังเป็นการแชร์นะครับ เราประสบการณ์สู่การฟังไม่ใช่การมา กล่าวสอนแต่เป็นการแชร์ แชร์สิ่งที่คิด แชร์สิ่งที่มีไม่ใช่แชร์สิ่งที่รู้ แชร์สิ่งที่มีคนทุกคนมีปัญหาและอาจจะเป็นประโยชน์คนทุกคนอยากมีงานหมด คนทุกคนอยากมีเงิน ที่ไปไหนต่อไหนไม่ได้ไปอิสรภาพไม่ได้ เพราะมันต้องใช้เงิน เงินจึงเป็นตัวสำคัญ ในเวลานี้ แต่ถ้าใครคิดออกว่า เงิน กลายเป็นตัวที่ไม่สำคัญ เท่ากับชีวิต ใครคิดออกได้เมื่อไหร่คนนั้นก็จะหลุดพ้นจากการใช้เงินหรือจากการหาเงิน ถ้าเกิดคนที่สามารถคิดได้ว่า ถ้าไม่ใช้เงินไม่อิงเงิน แล้วอยู่ได้ นั่นถึงจะเป็นผู้ที่ พอ แต่มันเป็นไปไม่ได้เป็นไปยากมาก ที่มนุษย์จะไม่ใช้เงิน ออกไปนิดหน่อยก็ต้องเงินออกไปนิดหน่อยก็ต้องเติมน้ำมันออกไปเข้าร้านอาหาร ร้านโชห่วยร้านขายของชำก็ต้องใช้เงินทุกอย่างต้องใช้เงิน เพราะฉะนั้น ต้องวางแผนระบบการเงินให้ดีข้อที่1แล้วก็ต้องวางแผนระบบการหาเงิน ถ้าเกิดวันนี้ร่างกายไม่พอเพียงร่างกายไม่มีกำลังพอที่จะหาเงิน มันก็หาไม่ได้ หาเงินมาแล้วรวยมากแล้ว ร่างกายแย่ร่างกายป่วย ก็ไม่ได้ใช้เงินอีก มีเงินก็ไม่ได้ใช้เงินถ้าร่างกายป่วย ถ้าร่างกายไม่ป่วยร่างกายแข็งแรงไม่มีเงิน มันก็ยังพอไปหาได้ ไปทำงานได้ แต่ถ้าร่างกายป่วยขึ้นมา มันไปทำงาน ก็ไปไม่ได้ ยาก ลำบาก แต่ถ้าใจมีกำลัง จิตใจเรามีกำลังมีความคิด มีการศึกษาเรียนรู้อยู่ตลอด มันก็มีแนวทางในการที่จะสร้างเงินได้ตลอดเหมือนกัน เพราะนั้นครับสิ่งที่คุณไม่ควรทิ้งคือ ใจของเราอุดมการณ์เป้าหมาย และอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเอง ทั้งสุขภาพจิตสุขภาพกาย เพราะเป็นสิ่งที่คุณต้องดูแลและรักษา